สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเฮาสิมาอัปเดตนะครับ สวนปัจจุบันนะครับ ว่าเฮาเฮ็ดหยังแหน่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเฮาสิปลูกพืชแบบหลากหลายนะครับ หลักๆก็จะมีนะครับ ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดหลักๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมนำกันนะครับ ก่อนอื่นครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ โซนนี้นะครับจะเป็นถั่วกับหมากสาลีนะครับ หมากถั่วนะครับ เริ่มได้เก็บผลผลิตตั้งแต่วันที่ 9 ธันวานะครับ ตั้งแต่ 9 ธันวาก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับ เก็บมาเรื่อยๆ จนถึง ณ มื้อนี้ก็คือวันที่ 26 เดือนมกรานะครับ 2568 นะครับ แต่ก็ยังสามารถให้ผลผลิตได้อยู่นะครับ ก็ยังมีผลผลิตให้เก็บนะครับ ก็ได้เดือนกว่าแล้วนะครับ ที่เฮาเก็บผลผลิตอยู่นี่ เดี๋ยวต่อมานะครับ เบิ่งสวนข้าวโพด ข้าวโพดของเฮาอยู่นี่นะครับ จะเฮ็ดเป็นอยู่ 4 รุ่น อันนี้คือรุ่นที่ 4 นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ รุ่นที่ 4 นี่กำลังจะออกดอก กำลังสิเหน็บฝักนะครับ รุ่น 4 ตัวนี้จะเป็นรุ่น 3 นะครับ อันนี้เฮาก็เห็นฝักแล้วนะครับ รุ่น 3 ข้าวโพดนะครับ จะเป็นข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวแบบสีขาวนะครับ เดี๋ยวข้ามมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ 2 ตรงนี้จะเป็นรุ่นที่ 2 นะครับ ก็ใช้พื้นที่ทั้งหมดนะครับ ประมาณ 1 ไร่ที่ปลูกข้าวโพด อันนี้รุ่นที่ 2 นะครับ มีแต่หน่วยงามๆ รุ่นที่ 2 เดี๋ยวมาเบิ่งรุ่นที่ 1 นะครับ รุ่น 1 รุ่น 1 จะเป็นแถวนี้นะครับ รุ่นที่ 1 นี่ รุ่น 1 นะครับ ก็เก็บต้มมื้อนี้นะครับ เก็บต้มมื้อนี้ เฮาก็เลือกเก็บได้แล้วนะครับ มื้อแลงก็น่าจะเก็บได้อีก หลังจากที่พาชมเบิ่งข้าวโพดแล้วนะครับ ก็สิพาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศทางย่างลงมา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางย่างเข้ามา ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ดูแลปานใดนะครับ ติดภารกิจติดงานหลาย จะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ทั้งหมด 12 ต้น กล้วยหอมคาเวนดิช ในทางใต้ต้นกล้วยหอมนะครับ เราก็จะมีต้นมะเขือนะครับ ต้นพริก ต้นเขือ ต้นพริก ต้นหมากหุ่งนำนะครับ อันนี้จะเป็นต้นหมากหุ่ง มะละกอสีทองสีเหลืองนะครับ ที่ได้มาจากสวนฮักสกลนะครับ ของอาจารย์ปานะครับ อาจารย์ปาชัยปัญหา ไปถ่ายคลิปสวนเพิ่น เพิ่นก็เลยแบ่งปันมาให้นะครับ ส่วนทางนี้จะเป็นกะหล่ำ กะหล่ำปี กำลังสิเป็นหัวเป็นปีนะครับ เราก็จะใส่ถังน้ำ ถังน้ำกิน ที่เราซื้อถังละ 10 บาทนะครับ มากิน อันนี้ก็ เราก็บ่ได้ลงทุนหยังนะครับ ไปขอแบ่งนำเพิ่นนะครับ มา เราก็เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ บรรยากาศยามแล้งก็จะเป็นแห้งๆ นะครับ เป็นแห้งเป็นแล้ง เดี๋ยวมาชมนะครับ ด้านล่างด้านลุ่มนะครับ ลมแฮงแหน่จักหน่อยเด้อนะครับผม ลมแฮง อันนี้เป็นกะหล่ำปี บ้งลงบ้งกินแล้วบ่ได้เอายามาฉีดครับ บ้งกินหัว อันกะหล่ำปีตัวนี้นะครับ ผมปลูกทดลองเบิ่งนะครับ ตัวนี้ผมปลูกทดลองนะครับ ว่ามันสิเป็นหัวให้บ่นะครับ เดี๋ยวปีหน้าผมสิเฮ็ดหลายกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตัวใดที่มันบ่มีหัวก็คือบ้งเฮ็ดนะครับ ตัวนี้ บ้งเฮ็ด บ้งกินหัวมัน เฮ็ดไว้พอได้อยู่ได้กินครับ ก็จะมีผักอีตู่ ผักหยังนะครับ ที่เฮากินในครัวเรือนเฮานะครับ ที่กินประจำ เฮาจะปลูกไว้นะครับ ผักอีตู่ก็ใช้ได้หลายอย่าง ใส่นึ่ง ใส่แกง ใส่อ่อมนะครับ มะเขือ มะเขือก็เก็บแล้วนะครับ <coughs> เอามาเบิ่งโซนทางนี้ ผักหอมป้อม บ่ค่อยได้ดูแลปานใดนะครับ อันนี้จะเป็นหอมแบ่ง หอมแบ่งก็ปลูกไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาหัวไปปลูกในฤดูฝนนะครับ เฮาจั่งบ่ได้ซื้อหัวมันอีก ต้นหมากพริกครับ อันนี้เป็นต้นหมากพริก พริกชี้ฟ้า ตอนนี้นะครับ กิโลอยู่ที่ 70 บาทนะครับ ปลูกพอได้ตำแจ่วอยู่เฮือน เหลือจากตำแจ่วก็ให้แม่เอาไปขายนะครับ มันอาจสิบ่งามปานใด เพราะว่าบ่ค่อยได้ดูแล หญ้าก็รก อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว อันนี้ก็กำลังนะครับ กำลังสิออกดอก เพลี้ยขึ้นนะ เพลี้ยขึ้นแล้ว ทีนี้เราก็สิเอายามาฉีดไล่เพลี้ย ผมสิเลือกนะครับ เลือกที่จะปลูกแบบหลากหลายนะครับ บ่ให้มีชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ เราต้องมีเน้นความหลากหลายนะครับ หมากพริก หมากเขือ หมากถั่ว ที่เราสามารถเฮ็ดเมนูประกอบอาหารได้ตลอดคู่มื้อนะครับ ในแปลงถั่วของเรานะครับ ผมก็จะ นี่นะครับ เป็นแตง แตงกวานะครับ แตงขี้หนู แตงน้อย แตงน้อยนะครับ นี่ เบิ่งเอา บ่ได้ลงมาหลายมื้อครับ จนมันใหญ่เฒ่าเบิดล่ะ สุดท้ายครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ